เรียกว่าได้รับการ confirm แล้วนะคราวนี้ confirm แล้ว กับการประกาศรายชื่อนักแสดงของ Fantastic Four คราวนี้ได้รับการยืนยันเลยจาก เควิน ฟีกีเองเลย โดยการที่ปล่อยภาพโปรโมทมาภาพหนึ่ง ที่เป็นสไตล์การ์ตูน comic ยุค 60 แล้วก็ปล่อยมาตั้งแต่วันวาเลนไทน์แล้วกัน เรียกว่ามาสร้างกระแสความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับได้ไม่น้อยเหมือนกัน พร้อมกับรายชื่อแล้วกันนะ รายชื่อนักแสดงทั้ง 4 คนของ Fantastic Four เนี่ยก็ได้รับการยืนยันเรียบร้อย คนแรกก็คือ เปโดร ปาสคาลในบท Reed Richards เรียกว่า confirm ตั้งนานแล้ว แต่ว่าแค่ไม่ประกาศแค่นั้นเอง
มันไม่ได้ขยักเดียวมันหลายขยักมากข่าวก็ออกมาตลอดตั้งแต่เดินเข้าไปคุย กำลังเจรจา
<laughs>
ตลอดอะกว่าจะมาตกที่เปโดเนี่ยนะก็หลายคนเหลือเกินอะ
ใช่ โอ้ นักแสดงหลายคนมากถ้าขึ้นมาเป็นรายชื่อสุดท้ายเนี่ยเพียบมาก
เออ อดัมไดเวอร์โอ้โหแต่ละคนเยอะอะ
ใช่ใช่ สุดท้ายก็มาตกที่เปโดร ปาสคาล อีกคนหนึ่งก็คือวาเนสซา เคอร์บี้ในบทซูสตอม
อืม
แล้วก็สำหรับจอห์นนี่สตอมเนี่ยก็ได้โจเซฟ ควิน นักแสดงที่ดังมาจากซีรีส์ Stranger Things ส่วน Ben Grimm เนี่ยก็จะเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องแบร์ ก็คือ
อ่า
Ebon Moss-Bachrach นะฮะ
อ่า
ก็มองว่าน่าสนใจนะ ทั้ง 4 คนเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันก็มีการพูดถึงว่า casting เนี่ยบางทีอาจจะไม่โดนใจแฟนคลับ comic สักเท่าไหร่นะ ถ้าย้อนกลับไปเวอร์ชั่นของต้นยุค 2000 เนี่ย เซตนั้นเนี่ยได้ใจสุดก็น่าจะเป็นคริส อีแวนนั่นแหละ ในบท Johnny Storm นี่แหละ Human Torch นี่แหละ ที่แบบ character ใกล้เคียงกับใน
อ่า
comic มากๆอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนเวอร์ชั่นที่ไมล์เทเลอร์เล่นเนี่ยหนักสุดเลย โดนหนักเลย
อ่า
เพราะว่าเขามองว่าภาพจำของ Fantastic Four เนี่ยไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในวัยผู้ใหญ่อ่ะ
อ่าเพราะว่า ไอเวอร์ชั่นของ My Tailor ตัวนี้ มันเด็กลงไปอีกใช่ไหม
ใช่ เป็นวัยรุ่นเลยวัยรุ่นเลย
เออ teen มากเลยอ่ะ
เขาเรียกว่า Fantastic Four ทารกเลยล่ะ
โอ้โหเออว่ะหน้ามันคือมันเด็กมากนะ
นี่ขนาดได้ไมเคิลบีจอร์แดนด้วยนะ
<laughs> เออ
เซตนี้ไม่ได้ธรรมดานะ เซตนี้เนี่ย แต่ว่าเรามองว่าจริงๆไม่ได้ติดที่นักแสดงหรอก เรายังรู้สึกว่าเซตเนี้ยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ด้วย
อืม
สุดท้ายเวอร์ชันนี้ก็ไปไม่รอด มีแค่ภาคเดียว ขาดทุนด้วย
อ่า
ก็เลย ไม่ได้สานต่อ แล้วสุดท้ายพอ Fantastic Four กลับมาอยู่กับดิสนีย์ก็เซตใหม่ไปเลยดีกว่า
อ่า
การมาครั้งนี้ของทีม Fantastic Four เนี่ยเขาก็มองว่าเป็น casting น่าสนใจมาก โดยเฉพาะดร.ลีดนี่แหละ ที่ได้เปโดร ปาสคาลมาเล่นเนี่ยแหละ บุคลิก ก็ใกล้เคียง วุฒิภาวะก็ใกล้เคียงกับตัว comic เปโดนี่คือสร้างชื่อสั่งสม character สั่งสมประสบการณ์ สั่งสมบุคลิกจนภาพจำนี่แบบโดดเด่นมาก
อ่า
หลายๆเรื่องที่เราเห็นเนี่ย ถ้าไม่ขโมยซีนก็เป็นตัวเด่นน่ะ ภาพรวมก็เลยกลายเป็นทีมที่ ดูดีนะ สำหรับ MCU นะกับการที่ อย่างที่เราคุยกันว่าเขาเหมือนชะลอความถี่ของหนังแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นนะตั้งใจ พิถีพิถันในการคัดสรร ให้เวลากับการ ทำงานในแต่ละโปรเจกต์มากขึ้นแล้วกัน แต่เรามองว่าปกติ Marvel ยังไม่ค่อยพลาดในการ casting นะ จนถึงตอนนี้นะเรายังไม่ค่อยรู้สึกเลยนะว่ามีซูเปอร์ฮีโร่คนไหนที่แบบไม่เหมาะกับนักแสดงอ่ะ อย่างตัวละครที่มีหลายคนไม่ค่อยชอบอย่าง Ant-Man อ่ะ คือก่อนหน้านั้นแล้วกันนะคืออย่างพอลรัดเนี่ยทุกคนจะจำภาพก็ได้เป็นดาราตลกไงตลกสัปดนน่ะ 40 Year Old Virgin อะไรเงี้ยซิทคอมก็คือเล่น Friends อ่ะ แล้วใครจะคิดล่ะว่านักแสดงที่ขายภาพลักษณ์แบบนั้นน่ะ จะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้แต่มันเหมาะกับบทของ Ant-Man ไง
ผมจำได้ว่าเราอ่ะตื่นเต้นกับตัวอีตาเปโดเนี่ย ผมว่าทุกคนชอบ The Last of Us ส่วนหนึ่งก็เพราะเขาเลยนะ คือมีความซีเรียส มีความแบบโหมันดู จริงจัง มันดูแบบบทมันถึงมากอะไรเงี้ย แต่พวกเราจำแกในแบบตัวแบบแย่งซีนขโมยซีน ดูในหลายๆเรื่องอะนะ มันจะมาในทรงนั้นอะเราชอบบทแกเพี้ยนเพี้ยนตองตองอะแบบเราชอบแบบนั้นอะ
บุคลิกเขาหลายแนวนะคือไอ้อย่าง Last of Us ใช่ไหมก็ซีรีส์จริงจัง Kingsman 2เนี่ยเขาก็เล่น
อ่าอ่า
ก็แอคชั่นได้จริงจังได้อารมณ์ดีได้ขี้เล่นได้จริงจังได้
อ่า
หนังที่เขาเล่นกับนิโคลัสเคจ
เพี้ยนเพี้ยนเลยนั่นอะ
Nick fucking Cage เนี่ย
ไอ
ฮาเลยอ่ะฮาเลยอ่ะ
The Bubble ที่เป็นหนังช่วงยุคโควิด
โอ้โหนี่ก็หนักเลยเพี้ยนหนักเลย
อันนั้นก็เพี้ยนเออเพี้ยนเพี้ยนเลยอ่ะเพี้ยนไปเลยอ่ะเออ
ใช่ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่เปลี่ยนบุคลิกได้เยอะนะก็น่าสนุกถ้าเขามาเล่นบทนี้นะเดี๋ยวที่เราคุยกันว่า Marvel อ่ะต้องการคนที่จะมาเป็นแกนของทีมยุคหลังเนี่ยมันยังไม่มีไงตั้งแต่จบ Endgame มาเนี่ย Marvel ไม่มีแกนของทีมมานานแล้วอ่ะ
อืม
แล้วบุคลิกแบบเปโดรเนี่ยเรามองว่าทดแทนกับโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ได้เลย
ตอนนี้ Marvel อ่ะประสบปัญหาอย่างรุนแรงมันขายแบบขายทีขายมาเป็นจักรวาลเงี้ยแล้วเราไม่รู้จะตามใครอ่ะมันแบบอ้าวเดี๋ยวไอ้นี่ก็ไปอ่ะเดี๋ยวแก๊ง Eternal ก็โดนจับไปอ่ะคนนั้นก็ไปไอ้ชางชี
ทุกคนมีภารกิจของตัวเองกันหมดไง
กระจัดกระจายแต่ว่ามันไม่มีแกนหลักที่เฮ้ยมันจะมารวมหรืออะไรกันบางอย่างรออีเวนต์ใหญ่อะไรเงี้ยเออมันขาดคนนี้อยู่แล้วก็บุคลิกของอิตาเปโดเนี่ยผมเห็นเหมือนโทนี่สตาร์กอยู่ในนั้นอะเหมือนโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์อยู่ในนั้นอะมันจะขี้เล่นก็ได้มีทีเล่นทีจริงมีความแบบว่ามีสไตล์บางอย่างมีความคิดส่วนตัวบางอย่างมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะมีความเป็นผู้นำ พอถึงขั้นเอาจริงเอาจังก็เอาจริงเอาจังมากๆอะไรเงี้ย ระเบิดอารมณ์ได้เออผมรู้สึกว่านึกถึงใน Marvel ในยุคนี้หาคนที่จะเป็น leader ตอนนี้มันก็น้อยอ่ะ
ไม่เห็นนะ
ไม่มันไม่มีเออมันไม่มีอะไรใครอะจะเอาปีเตอร์ปาร์เกอร์จะเอาทอมไอทอมฮอลแลนด์มันก็ยังไม่ได้
มองไม่เห็น ไม่ได้ หรือจะด็อกเตอร์สเตนก็ไม่ได้
เออแกก็ตาแกก็งอกอยู่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เลยไม่ได้พอมาเป็นเปโดรคือถ้าเป็น
<laughs>
cast อื่นต้องใช้ความคิดในการนึกนิดนึงอะแต่เปโดรนี่ผมเห็นภาพแบบชัดเลยอะแบบเฮ้ยอย่างกับโทนี่สตาร์กเลยนะผมก็คล้ายเลยนะบุคลิกนะ รวมถึงวาเนซ่า วาเนสซ่าผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาโอ้โหเราดูนโปเลียนไปไง
ได้หมดดราม่าได้แอคชั่น Hobbs and Shaw ไงจัดมาแล้ว
เออ
ไม่ต้องห่วงเลยฝีมือการแสดงดราม่าก็ขั้นชิงออสการ์มาแล้วด้วยซ้ำไป
เออ
แอคชั่นก็เคยบู๊กับเดอะร็อกมาแล้วจะกลัวอะไรล่ะ
อืมเลยรู้สึกว่าโอ้โห cast ตรงนี้เหมาะมาก
cast ผ่านแล้วทีนี้ เนื้อเรื่องล่ะ
ๆเขาฮือฮาอะไรกันกับไอ้แค่ภาพมันก็แค่เปิดภาพไม่ใช่เหรอ
ภาพเดียวใช่ไหม
เขาไปแกะอะไรกันน่ะ
ภาพนี้ดันมีความหมายมากเขาเดากันเมามันมากทฤษฎีสมคบคิดมากันเพียบเลย
อืม อ่า
คือภาพนี้นะมันเป็นภาพ comic สไตล์ยุค 60 ดูได้จากเครื่องแต่งกายของ character นี่แหละ แล้วก็ มันมากับ คำพูดที่ว่า Happy Valentine Day
อ่า
แต่สิ่งที่น่าสังเกตที่สุดก็คือ magazine ที่ Ben Grimm ถืออยู่
อ่า
หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือ Life Magazine ฉบับเดือนธันวาคมปี 1963 เป็นหนังสือฉบับที่ออกหลังจาก
อืมอืม
JFK โดนลอบสังหาร แล้วก็หน้าปกเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ที่กำลังขึ้นมารับตำแหน่ง ก็คือลินดอนจอห์นสัน
นี่
เล่มนี้เลยเล่มนี้เลยใช่หน้าปกคือเล่มนี้เลยนี่มีคนเข้าไปวิเคราะห์แล้วว่าใช่แน่ๆเล่มนี้แน่ๆเลยแล้วถ้า
อ่านี่อ่า
ภาพนี้คือบรรยากาศของวันวาเลนไทน์ก็คงจะเป็นปีถัดมาก็คือ 1964 ทีนี้ถ้าเนื้อเรื่องเกิดขึ้นในปี 1964 จริงๆจากภาพที่เราเห็นเนี่ยเท่ากับว่าปี
อ่า
64 เนี่ย Fantastic Four อยู่ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่แล้วอะ
อ่า
ไปอวกาศมาแล้วกลับมาได้พลังมาแล้วแล้วก็ทำงานเป็นซูเปอร์ฮีโร่ช่วยโลกแล้วอะ โด่งดังแล้วอะ มียูนิฟอร์มแล้วอะ ถ้ากับว่าเนื้อเรื่องของ origin ของซูเปอร์ฮีโร่เซตนี้นะทีมเนี้ย อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่
หก
ปี 61 หรือเปล่ายุคที่มนุษย์เพิ่งจะไปอวกาศกันครั้งแรกอะ
ตอนยุคนั้นการแข่งขันทางอวกาศSpace Race ในประวัติศาสตร์ก็คือ JFK จอห์น F. Kennedy ก่อนแกตายนะไอ้ magazine เล่มนี้คือหลังจากที่แกตายไปแล้วใช่ไหม แล้วเป็นประธานาธิบดีคนใหม่แต่ก่อนที่
ใช่ใช่ใช่
JFK จะตายเนี่ยตอนที่แกยังเป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ย คือแกประกาศไว้เลยใครไปหาเทปดูย้อนหลังได้นะแกประกาศว่าอเมริกา จะให้ความสำคัญกับ เทคโนโลยีทางอวกาศยุคนั้นโซเวียตเป็นตัวแข่งกับอเมริกาเรื่องเทคโนโลยีทางอวกาศ ส่งจรวดขึ้นไปส่งนู่นส่งนี่ขึ้นไปแล้วพยายามจะเอามนุษย์เนี่ยเพื่อเดินทางออกนอกโลกไปสู่อวกาศให้ได้ ในยุคนั้นอันนั้นคือไปดวงจันทร์ไอ้แก๊งนี้อาจจะเป็นหนึ่งในนักบินในยุคนั้นที่ได้ขึ้นไปบนอวกาศ หรือเปล่า
ใช่ใช่
ในภาพที่เราเห็นเนี่ยชุดมันก็เหมือนใส่เป็นชุดเหมือนแต่งตัวยุคเก่าๆอ่ะไอ้ยุคใหม่ของ Fox มันเป็นเสื้อผ้ารัดรูปเป็นชุดฮีโร่แบบเท่ๆ
เป็นสเปนเด็กสเปนเด็ก
เออจะเป็นสเปนเด็กผ้าสเปนเด็กเท่ๆอ่ะแต่อันนี้มันดูเก่าๆเว้ยแล้วถ้าจะเล่าถึงในยุคนั้นเขาไปเล่ายุคเริ่มต้นของการเดินทางไปอวกาศของมนุษย์ก็คือตอนที่อเมริกาแข่งกับรัสเซีย แข่งกับโซเวียตเดิมนั่นแหละซึ่งกลายเป็นโอ้โหมันน่าสนใจหนักกว่าเดิมว่าเอาไอ้แก๊งนี้เข้าไปอยู่ใน
อืม อืม
ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของอเมริกาซะเหมือนตอนที่กัปตันอเมริกาเป็นก็คือไปอยู่ในยุคที่อเมริการบกับนาซีอันนี้เป็นยุคที่แก๊งนี้แข่งกับโซเวียตหรือเปล่าเนี่ยหรือเปล่า
อืม ถ้าสมมติว่านะถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในยุค60จริงๆอ่ะ ถ้ากับว่า Fantastic Four อยู่ในประวัติศาสตร์ไทม์ไลน์ของ MCU มาตั้งแต่นานมาแล้ว อาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ชุดที่2ต่อจาก First Avenger ก็คือกัปตันอเมริกาตั้งแต่ยุค 40 ช่วงสงครามโลกใช่ไหมแต่ทีนี้ ถ้าเนื้อเรื่องเกิดขึ้นในยุค 60 จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเขาหายไป แล้วทุกคนไม่มีใครพูดถึงเลยในโลกของ MCU จนถึงปัจจุบันปี 2020 แล้ว มันก็เลยเกิดทฤษฎีขึ้นมา จาก
อ่า
ภาพเดียวนี่แหละ <laughs> ว่า หรือว่า ใน ช่วงที่เกิดเนื้อเรื่องเกิดขึ้นของ Fantastic Four เนี่ยตามท้องเรื่องเนี่ยเขาอาจจะโดน ดูดไปติดอยู่ที่มิติอื่นก็ได้
อ่า
แล้วก็หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาได้กลับมา ในยุคปัจจุบันนี่แหละได้มาผสมโรงกับเอเวนเจอร์ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นได้นะคล้ายๆกับตอนที่กัปตันกลับมาจากตอนที่โดนแช่แข็งนั่นแหละ
อ่าจะมีนิกฟิวรี่คนมารวมแก๊งนี้ให้เป็นอเวนเจอร์ขึ้นมาใหม่และเอาแก๊งนี้เป็น
โอ้ย
leader ทีมเปล่าวะ
ถ้าเล่นมุกนะนิกฟิลลี่อ่ะถ้ายุค60นิกฟิลลี่ยังเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เออตอน60เป็นเด็กนี่หว่าน่าจะเป็นเด็กอยู่
ใช่น่าจะรู้จักทีมซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานทีมนี้นะ ถ้าเขามีตัวตนอยู่ในไทม์ไลน์นะ มันไม่ใช่แค่นิกฟิลลี่นะแบบ ไอ้ character ที่สามารถเชื่อมโยงได้นะอย่างแฮงค์พิมเนี่ย ที่แบบ
เออ
ปฏิบัติงานมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นนะที่เราเห็นภาพย้อนอดีตอ่ะ
เออ
ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้จัก Fantastic Four หรือเปล่ารู้จักดร.ลีดหรือเปล่ามีทีมนี้เป็นไอดอลหรือเปล่าน่าสนใจว่าจะเชื่อมโยงไหมรวมถึง Professor X ด้วยนะ
อ่า
ถ้าไทม์ไลน์นะไทม์ไลน์แบบใน First Class อ่ะ
Professor อ่า
First Class เนี่ย เกิดเรื่องในยุคของ JFK เหมือนกันนะ นั่นคือวิกฤตการณ์สงครามนิวเคลียร์นั่นคือเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ในยุคของ JFK เหมือนกัน
อ่า
เหลื่อมกันเลยนะ
เออ
ไม่รู้ว่าจะเชื่อมไหมนะ
เออเออเออ เออเว้ย
ถ้าเชื่อมกันสนุกดี หรือถ้าไม่ใช่ทฤษฎีแบบกัปตันอเมริกานะที่แบบโดนดูดไปแล้วกลับมาโลกปัจจุบันเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือหรือเขาอยู่ multiverse อื่นเป็นยุค 60 ที่เจริญอ่ะเหมือนในหนังไซไฟยุคโบราณอ่ะ
อ่า
ที่แบบเป็นยุค 60 เหมือนกันแหละแต่ว่าเจริญรุ่งเรืองมีเทคโนโลยีเนี่ย
อ่าอ่า
จากที่เราเห็นในภาพนี้มีหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ใน 60 เนี่ยมันก็คงจะเป็น
อ่า
60 อีกแบบหนึ่งเป็นงานดีไซน์ที่มันแปลกตาไปเลยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็เป็น multiverse อื่นเดินทางมายังโลก
อ่า
MCU ที่เรารู้จักที่เราดูกันมา10 ปีเนี่ยก็เป็นไปได้
เออ
วิธีการนำเสนอ character ด้วยนะเพราะว่าจากภาพเนี่ยมันก็ดูแบบ มันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่จ๋าๆที่แบบ แข็งขันกู้โลกอะไรเงี้ยแต่เหมือนเป็นครอบครัว
อ่า
ซึ่ง เรายังไม่ค่อยเห็นแนวนี้ใน MCU ไง
อ่าฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ทั้งบ้านใช่ไหม
ถ้าเอา ก็น่าสนใจว่าไอ้มุมมองแบบเนี้ยถ้าเข้ามาจากโลกอื่นนะถ้ามาจาก multiverse อื่นนะ การที่จะมาอยู่บนโลกที่ MCU ที่เราคุ้นเคยเนี่ยเขาจะมาอยู่ยังไงเขาจะมาปรับตัวยังไงก็น่าสนใจ แต่ถ้าสองทฤษฎีนี้นะเราชอบแบบแรกมากกว่าชอบแบบ
แบบว่าแก๊งนี้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งในอเมริกา
ใช่แล้วก็หายไปเนี่ยแล้วก็กลับมานี่แหละแบบกัปตันอเมริกานี่แหละ
เดี๋ยวนะทฤษฎีโดนดูดไปอยู่มิติอื่นพี่อยากให้มันเกิดขึ้นในตอนจบเงี้ยเหรอ
อยากให้เกิดขึ้นตอนต้นเรื่อง
ใช่ผมแบบ
สักกลางเรื่องก็ได้อะสัก
อ่า
30% ก็ได้อะถ้าไปเกิดขึ้นตอนท้ายเรื่องอะมันก็เหมือนกัปตันอเมริกาเกินไป
เอออ๋อจะเล่าว่าหายไปก็เลย
ไม่มีใครจำได้อะไรเงี้ย
ไม่มีใคร ไม่มีใครรู้อ๋อเขาก็ไปนานแล้วอะไรเงี้ยเหรออะไรเดี๋ยวมันจะมีคำค่อนขอดแบบนี้ในหมู่แฟนคลับผมอยากให้มันเกิดขึ้นตอนช่วงต้นๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่า
แล้ว
จบปุ๊บต่อสู้สมันหายไปปิ้ง
ให้มาสักกลางเรื่องแล้วมาเคลียร์ทุกอย่างเลยนะเคลียร์ใจปัญหาอะไรนะหายไปมีใครจำได้ไหม ถ้าใครจำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยทำไมจำเราไม่ได้อะไรเงี้ยให้มันเคลียร์คำตอบชัดเจนไปเลยดีกว่านะเรามองอย่างนั้นแล้วกัน อีกอย่างนึงที่สร้างคำถามต่อก็คือแล้วตัวร้ายล่ะจะเป็นใคร
อ่า
โอเคเราได้ทีมพระเอกละครอบครัวนี้แล้วล่ะแล้วผู้ร้ายเราจะเป็นใครดร.
อืม
ดูมไหม
อืม
แล้วถ้าดูมเนี่ยใครจะมาเป็นดูมหรือ ใหญ่กว่านั้นแรงกว่านั้นก็คือกาเล็กตัส
เพราะว่าอันเดิมก็มีนะกาแล็กตัสใช่ไหม
ใช่ใช่หรือ Silver Surfer ก็น่าลุ้นนะ ก็มีข่าวลือเยอะแยะมากมายแหละว่าโอ้คนนู้นคนนี้แต่ก็ต้องรอประกาศแหละว่าสุดท้ายแล้ว คือข่าวลือก็มีได้แหละแต่ต้องการคำยืนยันแบบเนี้ย
อ่า
แต่เขาก็เดากันว่าน่าจะเป็นดูมมั้ง
เปิดเลยเงี้ยเหรอ
อาจจะไม่ได้เปิดแบบเต็มตัวก็ที่เราคุยกันว่า Marvel จะชิปไปทางไหนไง
ตอนนี้แข่งหายเงี้ยเหรอ
ใช่แข่งน่าจะไม่ต่อแล้ว <laughs> แข่งน่าจะจบที่รุ่นเราแล้วล่ะแข่งเนี่ย
เออเพราะว่าตอนเนี้ยคือแคงน่าจะไม่ได้ละไม่รอดละเพราะว่าโจนาธานเมเจอร์ไม่รอดทีนี้กลายเป็นว่า อีเวนท์ที่เรากำลังอยู่นะตอนนี้เส้นทางที่เราอยู่ตอนนี้เรากำลังอยู่บน Secret War ซึ่ง Secret War Last Boss จริงๆใน comic ก็คือ Doctor Doom
จะโผล่มาเลยหรือเปล่าก็น่าสนใจ
อืม
พูดง่ายว่าก็เป็นชื่อที่คนดูทั่วไปรู้จักและกันคุ้นเคยถ้าจะยกมาใช้เลยก็ดีแต่ว่า set up ให้ดีละกัน set up ให้น่าสนใจละกัน Silver Surfer กับ Galactus ก็มีความซับซ้อนที่ถ้าเล่าก็น่าจะสนุกเหมือนกันไอ้นี่คือเดาเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าแนวเนื้อเรื่องเป็นยังไงแต่นี่เดาจากภาพที่เห็นแล้วกันภาพเดียวเนี่ย <laughs> มันก็ยังแค่ทฤษฎีแล้วกันนะหรือเขาอาจจะแค่แผนโปรโมทก็ได้นะที่เอาสไตล์ยุค 60 มาเพราะว่า comic Fantastic Four comic เล่มแรกมันคือปี 61 ไงมันก็ไม่แปลกใจถ้าเขาจะเอาสไตล์ของ comic จากต้นกำเนิดมาเล่นกับ การโปรโมทอะนะแต่ว่าสำหรับ แฟนคลับเนี่ยภาพแต่ละภาพที่มันเอามาใช้เนี่ยมันต้องมีความหมายสิ
ล้วนมีความหมาย
ใช่มันจะมาแบบแค่กิมมิคไม่ได้
เขาได้กำหนดฉายอย่าง2025เหรอหรืออะไร
2025 2025
เฮ้ยปีเดียวเอง
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือตอนที่เราคุยกันเรื่อง Pedro Pascal เนี่ย เรามองว่าไอการประกาศ confirm นักแสดงของ Fantastic Four เนี่ย Marvel น่าจะจัดอีเวนต์ใหญ่อ่ะ น่าจะแบบถ้าไม่ไลฟ์สดทั่วโลกพร้อมกันถ้าไม่ Comic Con ก็ต้อง Super Bowl อ่ะ
ต้องจัดใหญ่อะต
ต้องจัด้ใจอ่ะ
องเป็นข่าวต้องให้ทุกคนรับรู้โดยทั่วกัน
แต่ รอบนี้เนี่ยปล่อยมากับโซเชียลนะ คือแปลกใจมากคือเราก็มองว่าตอนนี้เหมือน Marvel ต้องการ กระแสต้องการข่าวอะไรก็ตามที่แบบว่ามาช่วยหน่อยอ่ะเพราะตอนนี้เขาอยู่ในช่วงแบบซบเซาอะนะ
โอ้โห
การจะมีข่าวใหญ่ๆอ่ะมันน่าจะสร้างสีสันได้แต่ว่าเขาเลือกที่จะปล่อยแบบนี้แล้วกันปล่อยผ่านโซเชียลมีเดียนะก็ถือว่าเป็นการโปรโมทที่ดีเหมือนกันนะแล้วก็มองว่าไม่ต้องเล่นใหญ่หรอกแค่นี้ก็ฮือฮาได้เหมือนกัน
เออ แบบ cast ผมชอบ cast มาก ผมว่าเฮ้ยมีอะไรให้เล่นเยอะแล้วก็น่าตื่นเต้นตอนจอห์นคาซินสกี้เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยตอบใจแฟนว่ะเราก็อิ่มละพอมาคราวนี้เปโดเหรอโอ้โหคุณดูทรงอย่างนี้นะผมว่าแบบดูในรูปอย่างเงี้ยมันเฮ้ยมัน เหมาะแก่ทีมนี้เหลือเกินแค่ภาพนี้ภาพเดียวมันผมว่ามันใช้ได้นะมันดูเป็นทีมดี
คอนเซ็ปต์เขาเป็นครอบครัว
เออเรารู้สึกว่าเอ้ยฮีโร่สไตล์เนี้ยมันเหมาะเหลือเกินที่ความจริงจังจะบังเกิดมันเล่นได้เยอะนะเรารู้สึกว่าถ้ามีความเป็นครอบครัวบางอย่างแล้วเป็น leader ได้ด้วย โอ้โหทีมนี้น่าดูไม่ได้ตื่นเต้นกับ Fantastic Four มานานละอย่างไอเวอร์ชันไอ My Tailor อันนั้นไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่
ไอเวอร์ชันนั้นตอนแรกเราอยากดูนะ
อืม
เพราะว่าคอนเซปต์แรกๆตอนที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำ Fantastic Four ให้เป็นแบบ เป็นหนังสยองเลยนะ
อ๋อเหรอ
คือเขามองว่าพลังของทีมเนี่ยมันสามารถ ตีความให้เป็นความน่ากลัวได้ไง
อ๋อเออ
อย่าง Ben Grimm เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดเลยนะ
เออเออ
ร่างกายผิดเพี้ยน ควบคุมตัวเองไม่ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะ
อ่า
อย่าง Human Torch เองอ่ะมันก็คงรูปไม่ได้กลายเป็นไฟที่แบบ
เออ
คุณสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
เวลามันโกรธเวลามันโกรธ
monster อ่ะ
<groans>
ใช่ อย่าง Reed Richards เองอ่ะก็กลายเป็นแบบยืด สัตว์ประหลาดชัดๆอ่ะ
เออ
ดูดีสุดก็คือซูนี่แหละที่หายตัวได้แค่นั้นเอง
อ่าอ่า
แต่คนอื่นเนี่ยคือ monster เลยอ่ะแต่ว่า
มันปีศาจเลยอ่ะเป็นไฟอ่ะ
ตัว ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนังมันไปไม่ถึงจุดนั้นแล้วกันมันมีความกักในตัวเองตลอดเวลาว่าจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่จะเป็นหนังไซไฟจะเป็นหนังสัตว์ประหลาดทุกอย่างมันตีกันหมดอะไรเงี้ย
อืม
เรียกว่าไปไม่ถึงศักยภาพที่เหมือนผู้กำกับเขาตั้งใจไว้แล้วกันแต่ก็คงจะมีปัญหาภายในตามสไตล์เหมือนเดิมโดนแทรกแซงโดนนู่นกันว่าไปแต่ช่วงนี้ Marvel มีข่าวลือเยอะนะคือโอเคนี่ข่าวนี่ confirm แต่ข่าวลืออีกข่าวที่น่าสนใจมากก็คือมีข่าวลือว่า แฮร์รี่คาวิลเนี่ยซูเปอร์แมนของเราเนี่ย ได้เข้ามาเจรจาเพื่อจะรับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ใน
ฮะ
MCU นะ
MCU เหรอเหรอ
ใช่ แต่เขายังไม่บอกว่าเป็นใครนะ แล้วก็เป็นแค่ข่าวลือด้วยนะ ไม่รู้ข่าวจริงหรือเปล่า มาคุยจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่น่าสนใจนะ ถ้าเป็นแฮร์รี่คาวิลนะ
อ๋อเหรอ โหยังนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นใครได้วะต้องเป็นตัวใหม่เลยแหละ
ไม่ มันจะมี character หนึ่งที่เป็นคนอังกฤษอยู่แล้วอยู่ ใช้ชื่อว่ากัปตันบริเตนน่ะ ซึ่งถ้าเป็นแฮร์รี่คาวิลก็โอเค แต่มันชัดเจนเกินไปไง เอาคนอังกฤษมาเล่นเป็นกัปตันอังกฤษ
กลับมาแล้วเป็นอังกฤษเออ
เขามองกันว่าถ้าแฮร์รี่คาวิลมาเนี่ย คงจะไม่ใช่ฮีโร่แบบที่คนเคยรู้จักมาก่อนน่ะ คือฮีโร่ที่คนดูหนังทั่วไปรู้จักอ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสาย comic ก็คนรู้จักอยู่แล้ว เขาเดากันว่าคล้ายๆกับตอนที่เปิดตัวการเดียนนั่นแหละ
อืม
คือการเดียนเนี่ยคนดูทั่วไปไม่รู้จัก แต่พอเปิดตัวหนังมา character มันดีอยู่แล้วไง แล้วก็จุดติดตั้งแต่ตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแฮร์รี่คาวิลก็น่าจะเป็นแนวนั้น คือคงไม่ได้ไปจับ character ที่ well-known อยู่แล้ว เป็น character ใหม่ที่อาจจะไม่ได้คุ้นหูคนดูหนัง แต่คุ้นหูแฟน comic อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจนะ ถ้า แฮร์รี่มาจริงๆก็ถือว่า น่าสนใจ ต่อยอดดี ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนก็ไม่แคร์แล้วอะ
เออ
ช่วงนี้หนังเยอะด้วย
เออรับอย่างอื่นเลยรับอย่างอื่นไปเลย
<chuckles> เออ ใช่ใช่ เพราะว่า
รับอย่างอื่นไปเลย
อย่างข่าวลือนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็หนัง เรื่องใหม่ของกายริชชี่อ่ะ ที่เขาเล่นเนี่ยก็น่าสนใจ
อ่า
โอ้ยตัวอย่าง work
อ่า สรุปก็คือว่า
ก็ รอดูแล้วกัน
เฮ้ยมันเหมือนเห็นแสงสว่างบางอย่างเหมือนกันนะ ไม่รู้นะไม่รู้นะใจชื้นในใจเหมือนกันนะ
เฮ้ย ไม่แน่นะ ไอ้นี่คิดขำๆนะ มาเปิดตัวนักแสดงตอนนี้เนี่ย ก่อนที่เดดพูล3จะเข้าเนี่ย หรือว่า
เฮ้ยเพราะมันมีในเดดพูล3เราก็คุยกันอยู่ว่า
<chuckles>
มันมีภาพบางอย่างที่มียานอวกาศของพวกรีด
เป็นไปได้นะ <chuckles>